มีพิธีเปิดก่อนครับนะครับทีมครับสีแดงครับทีมสีน้ำเงิน ทีมเอคือสีแดงนะครับดูง่ายๆบอลอยู่ที่ทางด้านหมายเลขสิบสองครับ รู้จักชื่อก็แจ้งผมด้วยอะไรชื่อกับนี้มันไม่เหมือนกันนะครับจะเปิดมือถือ <laughs> เอาสีน้ำเงินกับสีแดงจำง่ายๆถ้าตอนเตะประตูเดี๋ยวจะบอกชื่อหรอกอ่า เอาละครับบอลออกไปทางด้านซ้ายครับ นะเงินนี่ พยายามอย่างเต็มที่ครับตอนนี้ พยายามมองบอลอยู่ ผมก็ขยับเข้ามาใกล้แล้วเพราะว่าสัญญาณมันไกลเอาสีน้ำเงิน เปิดบอลมาทางด้านซ้ายครับโยนมาไปฉลับทางด้านสีแดงครับบอลกลับมาอยู่ทางสีน้ำเงินทางด้านฝั่งซ้ายอีกครั้งหนึ่งหนุนขึ้นมา ตอนนี้ ทางด้านของ ทีม เอ ก็พยายามครับสีแดงเล่นต่อไปครับเล่นต่อไป ก็กลับมาถึงทางด้านกองหลังครับหาบอลออกมาทางด้าน ทนายตุ๊กหรือเปล่าเนี่ยคล้ายๆโอ้โหเหมือนกันเลยตอนนี้เริ่ม เริ่มใครที่ยังไม่ได้ชุดมารับนะครับมารับเลยบอลอยู่ที่แดงสีแดงครับ สีแดง วางบอลยาวมาทางซ้ายครับศูนย์หน้าเก็บบอลลงได้ครับโอ้โหเมื่อคืนนี้ ใครได้ดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูโรปาลีกก็สนุกสนานกันนะครับวันนี้มาดูตอนทนายความของเราครับลากมาเข้ามาตัดเข้าในครับศูนย์หน้าวิ่งฉกเข้ามาโดนกองหลังเตะทิ้งมาก่อนครับสีแดงเตะทิ้งมาสีน้ำเงินหนุนขึ้นไปอีกทีนึงไม่รีบร้อนครับพลิกบอลออกไปทางซ้ายครับโอ้โห ตอนนี้ ยังครองบอลได้อยู่ครับ ศูนย์หลังกลับมา ทางด้านสีน้ำเงินต้องคืนให้ผู้รักษาประตูครับใช้เท้าเล่นครับ บอลมาที่ทนายตุ๊ก ทนายตุ๊กให้ออกมาที่ทางด้านหมายเลขสิบแปดครับ วางยาวออกมาครับ บอลทิ้งออกไปก่อนครับโอ้โหเกี่ยวไว้ลูกนี้เกือบถึงครับ สีน้ำเงินจะได้ทุ่ม เพราะว่า มันจำเป็นครับรายชื่อมาไม่ทันครับนักเตะมากันเยอะนะครับรายชื่อออนไลน์มานะครับ บอลอยู่ที่ทางด้านสีน้ำเงินครับจะได้ทุ่ม จะทุ่มทางด้านซ้าย ทีมงานดนตรีก็มาแล้วครับจัดสถานที่เครื่องเสียงเรา วันนี้ก็โอ้โหได้ทุ่มครับยังได้ทุ่มอยู่ครับสีน้ำเงินทุ่มกินแดนไปเรื่อยๆ ตอนนี้โค้ชทางด้านทีมเอนี่คิดหนักเลยครับโค้ช <laughs> ส่วนทีมบีเนี่ยหาโค้ชไม่เจอ <laughs> ให้โค้ชกันเองเอาในสนามครับเพราะผมดูแล้วทีมบีมีมีสำรองแค่สองคนเองนะครับต้องหมุนเวียนนักเตะให้ดีนะครับหมุนเวียนนักเตะให้ดีทุกคนสามารถลงได้นะครับเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา พร้อมแล้วเล่นเลยครับ ครึ่งละสี่สิบนาทีครับเล่นได้เต็มที่ บอลกลับมาอยู่ในเท้าของทางด้านศูนย์หน้าครับทางด้านสีน้ำเงินพลิกหลบมาได้แต่ว่ากองหลังด้านสีแดงเตะทิ้งออกไปลูกนี้กรรมการบอกอ้าวลูกโทษครับโอ้โห ไปสกัดอยู่ในเขตโทษล้มลงไปได้ฟาวล์ครับบอลไปแล้วแต่คนล้มลงไปครับโอ้โห ได้ลูกโทษครับทางด้านสี น้ำเงินยังไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องดูการเตะจุดโทษก่อน อ่าใครชนะคู่นี้รับไปเลย สามพัน อ่า ดูครับ ทีมสีน้ำเงินจะได้เตะ ลูกกินปลาลูกโทษลูกนี้ครับ ได้ลูกโทษ อืมเดินที่หน้าประตูครับ สีน้ำเงินยิงลูกนี้โอ้ นำไปแล้วหนึ่งศูนย์ครับ ฮะ สหภูมิศรีงามครับผู้ที่ทำประตูจุดโทษเมื่อสักครู่ครับคุณสหภูมิศรีงามนะครับนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ครับนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ ตอนนี้นักเตะตัวสำรองเริ่มวอร์มมาแล้วนะครับวันนี้ท่านนายกจันทบาลมาถึงแล้วครับขอยินดีต้อนรับท่านครับท่านนายกจันทบาลอายุวัฒน์ของเราครับท่านนายกเทศมนตรีเมือง หนองสำโรงครับมาถึงแล้วครับอ่า ท่านใส่เบอร์ไหนครับผมดู <laughs> สามห้า เบอร์สามห้านะครับท่านนายก เอาละครับเปิดขึ้นมาใหม่ครับแดงบอกว่าให้ก่อนต่อให้ก่อนต่อก่อน เนื่องจากว่า สีน้ำเงินมากันเยอะอ้าวลูกนี้ยังอีกไกลๆโอ้ ลูกนี้เตะมุมครับเตะมุมเตะมุม เตะมุมนะครับสัญญาณมือชี้ไปด้านโน้นเตะมุมนะครับ ได้เตะมุมครับได้เตะมุมชี้ไปด้านโน้นครับเตะมุมครับ อ่า corner ครับ corner ทางด้านขวา อ่าลูกเตะมุมครับเอาบอลมาเตะมุมครับ เดี๋ยวครับตั้งบอลเรียบร้อยครับกำลังจะเปิดลูกนี้ครับ สีแดงปั่นลูกนี้ครับมาหน้าประตูสีน้ำเงินมองทิ้งออกมาได้สีแดงเกี่ยวบอลลงสีแดงยิงลูกนี้โอ้โหบอลฉลับครับบอลฉลับผู้รักษาประตูวิ่งออกมาคว้าไม่ได้ ผู้รักษาประตูของด้านสีน้ำเงินบอกใจเย็นใจเย็น มองแล้วเปิดจุดพุ่งมาด้านซ้ายเลยครับนักเตะเรารู้สึกว่ามอง ฝีเท้าดีเราต้องจ่ายบอลด่วนๆหน่อยให้มาทางด้านแบ็คขวาครับเปิดเรียกความโอ้โหไปแล้วครับ ลูกนี้ทางด้านสีแดงดักมาได้อีกธนาวุฒิธนาวุฒิเปิดมาลูกนี้พลิกบอลออกมาได้สับขาหลอกกระชากกระชากโอ้โหสวยจริงๆครับนึกว่าอลันเชียเรอร์แต่ก่อนตอนนี้กลายเป็นแรงจริงแล้วจ่ายมาแล้วโอ้โห เปิดมานี่ทนายตุ๊กดักไม่ได้อันนี้ตุ๊กต้องบังดีแต่นี่ระวังระวังกันระวังกันโอ้โหผมว่าจะได้เงินสามพันนี่เล่นกันสักเต็มที่เลย กินน้ำกันเลยละ ได้ทุ่มได้ทุ่ม ทางด้านของ สีแดงครับสีแดงได้โอกาสครับทางด้านฝั่งซ้ายครับตักลูกนี้โดนสกัดไว้โดยทนายตุ๊กบอลหลุดเข้ามาทางสีแดงอีกทีตัดเข้าในมา ดึงจังหวะรอเปิดไปทางขวาโล่งๆพี่โกวิทเอาละพี่โกวิทได้บอลแล้วพี่โกวิทมองหน้าประตู เล็งลูกเรียกแต่พลิกโอ้โห ยังได้อยู่ครับสีแดงได้อยู่แล้วยิงไกลไปไกลจริงๆครับ โอ้โห ได้ยิงครับได้ยิงเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับใครเหนื่อยแล้วเปลี่ยนตัวได้ตลอด
อ่าทีม B มีแค่นี้
อ่า
<laughs> ทีม A มีแค่นี้
เปลี่ยนตัวได้ตลอดเลย ตอนนี้ท่านนายกกำลังใส่รองเท้าอยู่เดี๋ยววอร์มสักแป๊บนึงนะครับครึ่งละสี่สิบครึ่งละสี่สิบมีอะไรเยอะแยะนะครับ ในช่วงพักครึ่งเราจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็แข่งขันกีฬาพื้นบ้านโดยเฉพาะวิ่งสี่ร้อยเมตรนะครับวิ่งสี่ร้อยเมตร อ่าหลังจากจบครึ่งแรกเราจะแข่งวิ่งสี่ร้อยเมตรก่อนนะครับแล้วก็ ให้นักกีฬาได้เตรียมพร้อมด้วยนะครับเพราะได้ข่าวมาว่าอยากแข่งก่อน
ไอ้ของพี่เอ็นนี่มันตัดทุกกี่นาที
จัดให้ครับจัดให้ เราจัดการให้หมดนะครับพิธีเปิดเสร็จแล้วก็แข่งกีฬาพื้นบ้านนะครับ จบฟุตบอลแล้วแข่งกีฬาวิ่งสี่ร้อยเมตรก่อนแล้วก็ทำเข้าสู่พิธีเปิด
อ๋อ อันนี้นับถอยหลังใช่ไหม
อ่าอันนี้อันนี้นับถอยหลังอันนี้เวลาเริ่มแล้ว
จากนั้นก็จะเป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับสามรายการรวดจบ
อ๋อ
บางทีถ่ายไปถ้ามันไม่ขึ้นพวกแบบนี้มันต้องไปกดถ่าย
ชักเขย่อ นะครับกินวิบัติวิ่งเปรี้ยวนะครับมีสามรายการแข่งรวดเดียวเลยนะครับ เอาบอลกลับมาที่ทางด้านสีแดงครับ อยู่ในแดนตัวเองหมุนขึ้นหน้ามาครับกองหน้าพลิกแล้วครับจ่ายไม่จ่ายจ่ายไม่จ่ายจ่ายแล้วครับลูกนี้เพียงโอ้โหมาทางขวาเลยครับโอ้โหลูกนี้สีแดงมองไปหน้าประตูครับ โอ้โหประตูออกมาคว้าไม่ได้ก่อนลุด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 โอ้โหโชคดีครับเกือบจริง
อ่า
อ่าลูกนี้รับหลุดเองนะครับไม่ได้เจตนาจะไปชนนะครับถ้ารับหลุดเขาก็ต้องจะเข้าจริง อ่า โอ้โห หัวใจจะวายเมื่อกี้ยังนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับสีน้ำเงินยังนำอยู่หนึ่งศูนย์ ได้การการยิงจุดโทษของท่านสาภูมิศรีงามนะครับเอาละครับยังหนึ่งศูนย์สำหรับสีน้ำเงินครับ scoreboard ไฟฟ้าก็มองเอานะครับอยู่ตรงไหน บอลกลับมาอยู่ตรงกลาง สีน้ำเงินจะไปโดนสีแดงดักได้สี่ต่อสอง สี่ต่อสองพลิกออกไปทางขวาโอ้โหต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับยังไม่ออกนะครับท่านยังไม่ออกนะครับอย่าคิดว่ามันจะออกง่ายๆนะครับสนามไหนมันออกยากบอลกลับเข้ามาอีกทีสีแดง บอลอยู่ทางขวาครับโยกโยกหลอกหลอกหนึ่งสองพลิกเข้ามาพลิกเข้ามายิงเองครับปุ้งโอ้โห ข้ามข้ามครับข้ามข้าม โอ้โห สำหรับคู่นี้นะครับครึ่งละสี่สิบนาทีนะครับพักครึ่งเราจะเข้าสู่พิธีการนะครับก่อนก่อนจะเข้าสู่พิธีการจะมีการวิ่งสี่ร้อยเมตรก่อนเพื่อเพื่อเรียกความมั่นใจนะครับเพราะไม่งั้นจะไม่มีคนดูต้องเอามาแข่งในช่วงพักครึ่งเวลา <laughs> เปิดรับทราบนะครับเราจะแข่งสี่ร้อยเมตรก่อนแล้วเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ สำหรับขั้นตอนพิธีเปิดไม่มีอะไรยากนะครับนักกีฬาเข้าแถวตรงหน้าด้านหน้านี้นะครับยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับ ได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาครับสำหรับสีน้ำเงิน วางยาวโด่งขึ้นมาครับ สีน้ำเงินยังนำอยู่หนึ่งศูนย์บอลกลับไปอยู่ที่หน้าหมายเลขสิบเจ็ดล็อกลงมาเอาละครับสีแดงแดงเขาได้สีแดงจ่ายบอลเข้าในมาโตสกัดไว้เอาละครับไปเข้าเท้าสีแดงจับบอลลูกนี้แรงไปหน่อยโอ้โหหลุดมาเข้าเท้ากองหลังสีน้ำเงินต้องเตะทิ้งอย่างเดียวกองหน้ามองชนทันทีลูกนี้สกัดไว้อีกโอ้โหเอาละสีแดงยังครองบอลได้อยู่ที่กลางสนามแดงของสีน้ำเงินสีแดงพาบอลขึ้นไปอีกทีนึงพลิกบอลมาทางซ้ายสีแดงมองไปที่หน้าประตูตากโดมาลูกนี้ประตูออกมาชกทิ้งไว้ก่อนโอ้โหอันตรายต้องชกทิ้งมาบอลสกัดออกมาเข้าเท้าสีแดงที่ สีแดงขึ้นจังหวะรออยู่ไม่รีบครับจ่ายออกมาทางขวาตัวล้ำหน้าครับเตะออกมาลูกนี้ก็เพื่อนไม่ทันออกไปแล้ว ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ใครที่เล่นเสร็จแล้วก็ยกมือเรียกเพื่อนได้นะครับผู้เล่นสำรองเรามีเยอะนะครับวอร์มเปลี่ยนได้ตลอดอ่าหายไม่ไหว โค้ชสีแดงบอกว่าโยนเข้าไปเลยโยนเข้าไปเลย
ใช่
สำหรับสุภาพสตรีนะครับท่านต้องมีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับ บอกแจ้งสุภาพสตรีด้วยทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านนะครับโอ้รับทราบเตรียมพร้อมไหมเอาละครับบอลกลับไปเท้าเท้าสีแดงยิงฉลับฉลับซ้ำไปซ้ำประตูประตูรับรับหลุดประตูรับหลุดสีแดงขึ้นหลังว่าโดนสกัดไว้อีกดาวโอ้ได้เตะมุมครับยังดีครับยังดี ได้แค่เตะมุม โอ้สีแดงเนี่ยลุยหนักเลยครับตั้งแต่เสียประตูมาเนี่ยลุยหนักเลย ผมไปหนีลำโพงไม่ได้ครับไม่ฐานมันเริ่มอ่อนต้องมาแก้ลำโพงไว้ <laughs> ฐานเบิดกับขึ้นเรียวทั้งตัว มีไม้สองตัวครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนจัดเตรียมไว้เสื้อกางเกงถุงเท้าใส่เลยนะครับได้เสื้อไปแล้วเปลี่ยนชุดเลยครับเปิดแล้วครับสีแดงเปิดลูกเตะมุมไปทางขวามือมือทิ้งออกมาได้สีแดงเกี่ยวบอลลงสีน้ำเงินเตะทิ้งออกมาก่อนครับบอลไปทางด้านฝั่งซ้ายทางด้านแบ็คขวาของด้านสีแดงบอกไม่มีปัญหาลูกนี้กรรมการบอกว่ามีการฟาวล์ซะก่อนครับมีการฟาวล์ซะก่อนมีผู้เล่นบาดเจ็บครับมีผู้เล่นบาดเจ็บฝ่ายพยาบาลครับพยาบาลของทีมสีน้ำเงินกรุณาเอาน้ำไปด้วยน้ำลงไปในสนามด้วย มีเพื่อนเจ็บแล้วน้ำน้ำนะฝ่ายกระเป๋าพยาบาลมีน้ำไปด้วยครับ น้ำไปด้วยพี่น้ำเย็นๆไปด้วยสองขวดอ่า เรียบร้อยแล้วแล้วน้ำไปฝ่ายพยาบาลไปแล้วครับทุกคนช่วยกันครับ จบพักครึ่งแรกเราก็จะแค่เราเข้าสู่พิธีเปิดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับก่อนจะเข้าสู่พิธีเปิดเราจะวิ่งสี่ร้อยเมตรก่อน อ้าวเชิญครับ <laughs> โอ้ยนักเตะทนายนี่คือมีแต่ผู้บาดเจ็บเลย <laughs> เจ็บเยอะมาแล้ว เนื่องจากว่าไปเตะรายการ Lawyer Lawyer ระดับประเทศมานะครับ ฝ่ายพยาบาลเราทำหน้าที่ครับวิ่งออกมาก็ห้อแหบแหบแล้ว <laughs> มือหนึ่งทนายฝ่ายพยาบาลนะครับอ่า อ่าหมอผีประจำทีม Lawyer โอ้ <laughs> สิบอกอะไรครับ <laughs> อ่าโดนฟาวครับลูกนี้ครับ ฟาวแล้วสีแดงครับตามอยู่ลูกเดียวครับตอนนี้ยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกเวลาเพิ่งผ่านไปแค่ห้านาทีเอง <laughs> ยังอยู่ผ่านไปไม่นานครับใครที่จะวิ่งสี่ร้อยเมตรกันนะวอร์มร่างกายท่านไว้ให้ดีนะครับหลังจากจบพักครึ่งวิ่งสี่ร้อยเมตรรอบชิงชนะเลิศได้ข่าวว่ามีสมัครมาสองร้อยคน <laughs> เปิดยาวมา ลูกนี้โดนสกัดไว้ทางด้านสีน้ำเงินสีน้ำเงินพลิกสีแดงบังสีน้ำเงินวิ่งสีแดงบังสีน้ำเงินแย่งมาได้สีแดงเกี่ยวไว้แต่ว่าสีน้ำเงินจะได้เปรียบโอ้โหบอล หลุดมาสีแดงโอ้โหแย่งกลับมาได้ตั้มตั้มตั้มดึงกลับมาตั้มหลอก ตั้มจะหลอกป๋าเขาบ่อยนัก <laughs> บอลอยู่ที่ทนายวุฒิ ทนายวุฒิส่งเข้ากลางครับลูกนี้มองไปที่ด้านหน้าครับมีสามสี่คนครับแต่เล่นใกล้ๆไว้ก่อน สีแดงนี่โอ้โหเล่นต่อบอลครับสีน้ำเงินเนี่ยสไตล์บอลโยนอังกฤษเลยแต่เชลซีอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นเอาครับหลุดมาแล้วครับลากมาเข้าไปลากมาเข้าไปแล้วเปิดมาทางซ้ายครับโอ้โหสีแดงได้โอกาสสีแดงได้โอกาสล็อกลื่นล้มเองตอนนี้สีแดงปั๊มบอลกับทนายตุ๊กทนายตุ๊กส่งให้ป๋าป๋าไปโอ้โหไม่รู้กันครับ โอ้โหสีแดงแย่งกลับมาได้ล็อกลงมาคืนหลังมาให้แบ็กซ้ายหมุนโอ้โหลูกนี้เตะด้วยเท้าขวามันไปไม่ค่อยตรงครับนอกจากจะไซก้อย <laughs> ลูกนี้ทางด้านสีน้ำเงินจะได้ทุ่มลูกบอลเรามีเยอะนะครับได้ข่าวว่าลูกบอลมาตั้งสิบลูกอ่า บอลอยู่ อ่าเตะทิ้งเอาไว้อีกครับเปลี่ยนลูกอีกครับโอ้โหเก็บบอลให้กันหน่อยนะครับ ลูกบอลเรามันเยอะนะครับวันนี้เอามาเยอะตอนกลับให้มันครบด้วย <laughs> ค่าเตะ บอลกลับมาให้นายตุ๊ก สีน้ำเงินนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ อ่านายตุ๊กให้เข้าไปตรงกลางครับ เรียกเพื่อนออกมากันมาเอามาเอา เอาเปลี่ยนตัวครับสัญญาณเปลี่ยนตัวมาแล้วครับสีน้ำเงินวิ่งมาครับสัญญาณเปลี่ยนตัวมาแล้ว อ่า
จะเอาเท่าไหร่ก็เอาพันหนึ่ง
อ่ามาเร็ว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 พี่ยาวมา อ่าพี่ยาว พี่ยาวมาแล้วเตรียมตัวเปลี่ยนตัวเลยเลยเออ เปลี่ยนตัวได้บอกพี่ยาวเลยครับพี่ยาว standby อยู่ วางไงครับบอลอยู่ในเท้าของนักสีน้ำเงิน สีน้ำเงินดึงจังหวะพลิกบอลไปออกมาทางซ้าย สีน้ำเงินยังครองบอลได้อยู่ครับวางยาวขึ้นหน้ามาเลยครับตัวนี้ให้หมายเลขสิบสองโดนดักไปอ้าวสิบสองได้มาจริงๆครับลากไปแล้วครับคนเดียวเลยครับสามต่อหนึ่งสามต่อหนึ่งล็อกลงมาหนึ่งต่อหนึ่งแล้วลงมาสองจริงครับลูกนี้ตรงตัวผู้รักษาประตูโอ้โห นิดเดียว เกือบได้เกือบได้ บอลอยู่ในด้านของ สีแดง สีแดงวางยาวมาตรงกลางครับมาแล้วครับทนายตั้มทนายตั้มแทงบอลตรงๆไม่ผ่านทนายตุ๊ก อ่าทนายตุ๊ก ทนายตุ๊กให้มาทางขวาครับแบ็คขวาเติมนะครับตอนนี้แบ็คขวาไปไม่ได้ก็ต้องคืนหลังครับอ่าวางคืนหลังให้เซนเตอร์เลยครับโน่นเปลี่ยนแกนไปทางซ้าย อ่าตอนนี้สตาฟโค้ชก็วางแผนอยู่ครับหมุนเวียนนักเตะนะครับใครหมดแรงบอกด้วยสัญญาณมือบอกพี่เขาด้วยข้างๆสนามก็รออยู่มีตัวเปลี่ยนมีตัวเปลี่ยน ท่านนายกก็รอเปลี่ยนทีมเออยู่อ่ารอก่อนครับ เพราะว่าต้องหมุนเวียนกันเล่นนะครับถ้าไม่หมุนเวียนท่านจะสบายนะครับ <laughs> ผมต้องให้ท่านได้ลงเล่นไม่งั้นไม่คุ้มค่าชุด อยู่ที่สีแดง สีแดงเปิดไว้ทางด้านปีกขวาครับพี่น้องครับสีแดงดึงจังหวะแล้วเปิดเข้ามาหน้าประตูตบตบมงไม่ทันครับโอ้โหผู้รักษาประตูก็ขวาได้เปลี่ยนตัวได้ตลอดครับเปลี่ยนนะครับเข้าออกครับ เปลี่ยนตัวได้ตลอดไม่เสียเวลาเตะครับ เอาละครับคุ้มค่าชุดนะครับสิบนาที คุ้มค่าชุดแล้วต่อไปคนต่อไปเตรียมพร้อม เสื้อรับอยู่ในกล่องครับพี่เสื้ออยู่ในกล่องครับเสื้อนักกีฬาอยู่ในกล่องหยิบมาเลยครับท่านใส่เบอร์อะไรหยิบมาเลยครับเสื้อกางเกงถุงเท้าอยู่ในกล่องครับผมสวัสดีครับรับเสื้อเบอร์อะไรครับใส่เลยครับเลือกท่านเสื้อท่าน อ่าโอเคครับ ครับ ยังสนุกสนานครับ ฐานะสีน้ำเงินนำอยู่หนึ่งศูนย์อยู่ในครึ่งแรกครึ่งละสี่สิบนาทีนะครับตอนนี้ยังอยู่ครึ่งแรก พักครึ่งเราจะมีการแข่งวิ่งสี่ร้อยเมตรแล้วก็เข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นพิธีเปิดจบเป็นกีฬาพื้นบ้านนะครับ ให้จบไปเรียบร้อยทั้งชักเขย่อทั้งกินวิบากวิ่งเปรี้ยวรายการ ของเราเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ฟุตบอลครึ่งหลังนะครับ มาครับบอลอยู่ในเท้าของทางด้านของสีแดง สีแดง ไม่รีบร้อนครับค่อยๆต่อบอลขึ้นไป ออกไปทางขวา สีแดงก็พยายามพยายามที่จะเปิดให้กับเพื่อนแต่โดนสีน้ำเงินไล่ตลอดเลยครับไม่หยุดเลยครับตั้งแต่นำหนึ่งศูนย์นี่ไม่มีแรงหมดนะครับมีกำลังเท่าไหร่วิ่งกันเต็มที่นะครับสำหรับนี้ฟุตบอลวัฒนายความ
ครึ่งละเท่าไหร่
ที่ไหนชนะรับไปเลย สามพัน
สี่สิบ
แล้วก็สนุกสนานกันในความบันเทิงต่อครับโอ้โหเปิดยาวมาครับลูกนี้ครับลูกนี้ธนาวุฒิเปิดคืนกลับมาได้บอลกลับมาอยู่ในโต้งโต้งล็อกม้วนม้วนอยู่ยังม้วนอยู่ไปไม่ได้คืนหลัง
สักสิบหกสิบเจ็ดก็ปิดแล้วก็
อ่าบอลกลับมาอยู่ในเท้าของด้านทีเออยู่ครับหรือว่าทางด้านสีแดงสีแดงเปิดมาริมเส้นฝั่งขวาสวยงามครับโล่งๆเลยครับเกี่ยวบอลได้แล้วครับเกี่ยวบอลได้แล้วจ่ายลูกนี้โอ้โหเพื่อนไม่ทันครับหันหลังมาก็ไปแล้วครับลูกบอล อ่าเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวให้หมุนเวียนนักเตะหน่อย มามาพี่บอกเรียกพี่กันหน่อยศูนย์หน้าศูนย์หน้าเปลี่ยนหน่อยปีกซ้ายพี่สาวพุ่มอ่า อ่า อ่าส่งสัญญาณบอกให้เล่นกลางเลยอ่ะ ตรงนี้ทีมบีเปิดเข้ามาแต่ทีมเอดักมาได้สีแดงยิงกันดีบอลโคนโอ้โห มีโอกาสต้องยิงครับนี่คือศูนย์หน้าทีมทนายความครับ อ่าเขาเป็นเพชรฆาตหน้าหยกประจำทีมแล้วสุดยอด อ่าสำหรับแฟนคลับนะครับแฟนคลับที่มานะครับก็ขอเชิญท่านเข้ามาด้านในนะครับเพราะเราจะมีกิจกรรมในช่วงพิธีเปิดนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านพิเชษฐ์กุหลาบทองนะครับจะได้มาเป็นประธานพิธีเปิดในวันนี้นะครับ โอกาสนี้เป็นของท่านสีน้ำเงินเปิดเข้ามาโดนดักไม่ได้ โดยท่านวุฒิ อันตรายวุฒิจ่ายมาให้เพื่อนส่งมาให้นายตั้มทนายตั้มไปแล้วโต้ไปแล้วครับ อ่า ลากบอลขึ้นไปครับนายโต้ง ลากลากขึ้นไปเจอพี่ตุ๊กโต้งลากไปโอ้ยเตะทิ้งไปก่อนครับ อ่าเขารู้ใจกันครับสวัสดีครับพี่เชิญครับเชิญเชิญครับสวัสดีครับเชิญครับจัดหน้าที่นั่งไซเลยครับพี่ก่อรั้วได้เลยพี่ <laughs> ใกล้ๆเลยจะได้เห็นชัดๆครับ ตอนนี้ได้ลูกครับสีแดงตามอยู่นะครับเสื้อเอียมสีแดงตามอยู่ลูกเดียวศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการได้จุดโทษของสาวภูมิศรีงามครับเป็นผู้ยิงจุดโทษ ตอนนี้ยังอยู่ในครึ่งเวลาแรกจบครึ่งแรกเราดูการแข่งขันวิ่งสี่ร้อยเมตรนะครับรอบเดียวจบหลังจากนั้นเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับเสร็จพิธีเปิดนะครับเรียบร้อยดูกีฬาพื้นบ้านชักเขย่อนะครับวิ่งเปรี้ยวกินวิบากเตรียมพร้อมหลังจากนั้นก็ดูบอลต่อแล้วก็จบหลังจากนั้นเข้าสู่งานเลี้ยงเลยนะครับพิธีมอบรางวัลอยู่ที่งานเลี้ยงนะครับ พิธีมอบรางวัลเราจะมอบทั้งหมดเลยจดรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับฝ่ายบันทึก